ทางที่เดินจะไกลแสนไกล แม้ว่าจะต้องเจอขวากน้ำเท่าไร ไม่พอจะทำให้ใจหยุดฝัน
วันนี้นะครับการทำงานของเราโจทย์ก็คือว่าเราจะถ่ายเป็น day for night นะครับก็คือการถ่ายกลางวันเนี่ยให้เป็นกลางคืนครับผมความยุ่งยากของมันก็คือว่าเราต้องควบคุมแสงเพื่อไม่ให้แสงอาทิตย์เนี่ยครับเข้ามาในฉากของเราเลย ก็คือเราขึ้นผ้าดำทั้งหลังเลย ใช้ผ้าดำค่อนข้างเยอะฮะเพราะว่าบ้านเนี่ยหลังใหญ่
มันเป็น sequence ที่ตัวลำจวนมาที่บ้านครูคงแป๊ะแล้วก็มีการร้องเล่นหมอลำกันเป็นการแบบสังสรรค์กันในตอนกลางคืนคิดแล้วว่าถ้าเราถ่ายกลางคืนจริงเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเพราะว่ารายละเอียดในฉากเยอะมากทั้งการร้องการรำและไหนจะตัวละครที่เข้าฉากกันแบบค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าเราถ่ายกลางคืนจริงก็น่าจะคิดว่าใช้เวลาแบบ 2-3 คืนในแต่ละฉากเพราะว่าฉากยาวมากด้วยค่ะด้วย dialogue ของฉากประมาณแบบ 4-5 หน้าอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นเพื่อให้การถ่ายทำง่ายและสะดวกแต่ว่าอาจจะลำบากทีมไฟทีมกล้องนิดนึงเพราะว่าเราจำเป็นต้อง หลอกแสงแต่ว่า ผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะเพราะดูแล้วก็เหมือนถ่ายกลางคืนจริงๆไม่ได้ต่างกันกับการถ่ายหลอกแสงเลยอะไรอย่างเงี้ย